สองคนครึ่งขึ้นมาติดติดโอ้โหติดเด้อ ไปชูฝั่งยายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ข้ามแม่งเลยยกข้ามไม่ถึง
เอาถึงถึง ถึงยัง
เบียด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 ขึ้นเลย
ดึงขึ้นไปอีก
เอายกไปหน่อยขึ้นเออ เอาพี่บอลแล้วพี่บอลแล้ว
ยืนยืน
โอ้โห ความร้อนไม่เกรงใจใคร หลังหลัง
ความร้อนไม่เกรงใจใคร
สอง
มือมือ
เดี๋ยว แรงหน่อย
แรงไม่อยู่แล้วตัวแล้ว
เอาแรงเอาแรง
โอ้หมดแรงหมดแรง
มือได้ลองมือเขาลองด้วยพี่เต๋
หมดแรงแกง
ไปไหน
หักสองเสาให้หน่อยพี่
ฮะ
เสาอะหักเสาเออ
โอ้
ไอ้มันไม่ลง
ยอดสุดยอด
ลงไม่สุดดันเข้าไปนู้นไง อ่ะดันมาหาฉันหน่อยเอาดันสาวดันสาวดันสาวมา
ดูเลย
เสียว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 
ความบ้าเข้าไปเหงาเหมือนกันเนี่ย
โอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้ำซ้
ที่บางหน้าเสยขึ้นบ้าง
เดี๋ยวเตรียมการปล้น
ตุ่มกันเลยได้ไง
แป๊บไม่มี
ร้อนเงี้ยข้างบนเอาแล้วขาวแช่เย็นไหม
แจ๋วเลย รับรองโบกเดียวหัวท้องอยู่ข้างล่าง
ฮะ
ฮะ
เอาเอาเอางันเลยงันเลย
ดันไปไหน
งันขึ้นงันขึ้นหัวงันขึ้นเลย
เอ้า
เลยเดี๋ยวลงไปกินนะ
ดันขึ้นด้วยพี่กอง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เออ
เข้าไปแล้วเข้าแล้ว
ได้ดันเลยเข้าแล้ว
เขาบอกอยู่ว่าแล้วแล้ว